จากกรณีนายธรรมราชสารปัญญาหรือทนายธรรมราชเดินทางมาแถลงข่าวดำเนินคดีอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมในข้อหาเหยียดแหยมศาสนาจู่ๆถูกชายปริศนาบุกเข้ามาทำร้ายร่างกายกลางวงสัมภาษณ์ด้วยการตบหน้าหนึ่งฉาดและล็อกคอจนเกิดอาการคอเคล็ด และได้รับบาดเจ็บที่ดวงตาโดยทนายธรรมราชเชื่อว่าเรื่องนี้มีผู้บงการจ้างวานให้ผู้ก่อเหตุมาทำร้ายตนอย่างแน่นอน ล่าสุดอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมไปออกรายการโหนกระแสได้ตอบคำถามพิธีกรหนุ่มกรรชัยถึงเรื่องที่มีคนจับตาว่าจ้างคนไปทำร้ายทนายธรรมราชหรือไม่ ซึ่งอาจารย์เบียร์พูดอย่างชัดถ้อยว่าไม่ได้จ้างหรือไม่ได้สั่งใครไปทำร้ายยืนยันไม่สนับสนุนความรุนแรงที่นายธรรมราชไปยื่นเอาผิดตนไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดและไม่ได้อาฆาต อาจารย์ไม่ได้สนใจว่าเขาสมควรได้รับแบบนี้นั่นคือหนึ่งในผลของการกระทำของเขาอาจารย์ไม่รู้สึกโกรธเกลียดอาฆาตถึงที่สุดยังไงอาจารย์ก็ไม่คิดจะฟ้องร้องกับเขา พระพุทธเจ้าบอกว่าให้เรามีความเมตตาสงสารต่อสัตว์โลกให้เราปล่อยไปตามวิถีของเหตุปัจจัย อาจารย์เบียร์อธิบายต่อว่าประเด็นจริงๆมันไม่ได้มีอะไรมันเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอยู่ในประเทศเราอยู่ในศาสนาเรา การวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยอาจารย์ไม่ได้มีเจตนาในการไปตำหนิหรือห้ามในการก่อการสร้าง แต่การก่อการสร้างต้องรู้จักพอดีพอประมาณต่อการก่อสร้าง ไม่ใช่เรี่ยไรเข้ามาเพื่อสร้างวัตถุสถานที่อย่างเดียวแต่ไม่สร้างจิตใจคนไม่สร้างพระธรรมพระวินัยเพื่อเข้าไปอยู่ในจิตใจของพระหรือฆราวาสญาติโยม พอเวลาพระไม่มีคุณธรรมจริยธรรมก็ไม่สามารถออกมาสอนคุณธรรมจริยธรรมต่อฆราวาสญาติโยมได้เพราะเวลาไม่มีการสอนพระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อไม่มีการศึกษาเล่าเรียนในคำของพระองค์ ก็จะทำให้พระสัทธรรมของพระองค์เนี่ยค่อยๆเลือนหายและอัตถานหายไปเป็นเหตุของการเสื่อมแห่งศาสนา พระพุทธเจ้าบอกว่าเหตุเสื่อมของพระภิกษุอันดับแรกเลยคือการก่อการสร้างเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยล้วนแล้วแต่พูดตามหลักคำสอนของพระศาสดาทั้งสิ้นไม่ได้มีเจตจำนงในการทำลายศาสนาแต่เพื่อรักษาไว้ประคับประคองไว้เพื่อพระธรรมพระวินัย เขาเรียกว่าไม่ขาดสายในการศึกษาร่ำเรียนและปฏิบัติธรรมตามหลักคำสอนของพระองค์ อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมกล่าว